ช่างกล้านะดิสนีย์สวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวใหม่
อืม
อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นการเปิดตัวอันยิ่งใหญ่
อืม
ของสองค่ายมาชนกัน
ใช่
เออปล่อยตัวอย่างชนกันเลย ระหว่าง Snow White ตัวอย่างที่สอง
อืม
กับ Superman ที่ทุกคนรอคอย
ใช่
อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างสองอันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาคุณต้นอยากพูดถึงอะไรก่อนดี Snow White หรือ Superman
เอาที่เป็นกระแสตอนนี้ดีกว่า <laughs> เพราะอีกอันหนึ่งเงียบ
<laughs> กริบเลย งั้นเอาถึง Superman ก่อนแล้วกันอ่า
อ่ะ
Superman เนี่ยได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วนะ หลังจากที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน
อืม
เออแบบรอมานานมากแล้วก็มีคนพูดถึงอย่างมากมาย เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นความหวังใหม่ของค่าย
ใช่
DC Universe กันเลยทีเดียว
อืม ใช่
โดยฝีมือของ James Gunn
อืม
อืมซึ่งปล่อยตัวอย่างนี้ออกมาแล้วเอาความรู้สึกก่อนคุณต้น
เป็นแบบครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าอยากดูหนัง DC มากกว่าหนังมาเวล
จริงที่รู้สึกว่าอยากน่าดูน่าดูมาก
ใช่น่าดูมากผมดูไปขนลุกเลย
เออ มีมีความรู้สึก impact มากนะ แล้วเพลงนี่แบบ
อื้อหือ
โห
บิวถึง
บิวถึงบิวถึงบิวถึงจริง มาพูดถึงตัวอย่างกันเลยดีกว่า
ฮะ
ตัวอย่างเนี่ย เปิดมาเลยนะ เป็นหยำฉาก่อน
อืมฟิซบบินล่วงมากลางหิมะ
เอออาจแสดงให้เห็นถึงว่าซูเปอร์แมนภาคนี้อาจจะไม่โอเวอร์มากก็ได้
อ่าไม่ได้เหมือนเป็น god แบบ Man of Steel
อ่าสเกลพลังอาจจะไม่โอเวอร์มาก
อืม
เอออันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าสเกลพลังซูเปอร์แมนมันโอเวอร์มากเกินไปอ่ะมันจะทำให้ซูเปอร์ฮีโร่ตัวอื่นดู drop
อ่ะใช่
แล้วดูยากดูอย่าง Justice League ดิ
อืม
กูจะมีพวกมึงไว้ทำไม
อ่า
เออกูคนเดียวก็อยู่แล้ว
ใช่
ทุกคนแม่งลุมผู้ร้ายหมดไอ้สตีเวนวูฟไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
ซูเปอร์แมนออกมานี่คือ เอาง่ายๆมันเทียชนิดที่ว่าสตีเวนวูฟเนี่ยมันเอาขวานอะ
อืม
สับอะขวานยังกระจุย
ใช่
แล้วสตีเวนวูฟมันจะสู้ยังไงวะ กูจะใช้อาวุธทำไมเนี่ยไอ้
นั่นน่ะสิ
โอ้โหแม่งหนักมากอะไรนั่นแหละมันเปิดมาด้วยท่าหยำฉา
อืม
อืมกำลังนอนขดเลย
ใช่
เพิ่งโดนระเบิดมาสดๆร้อน
น่าจะโดนสักอย่างน่าจะโดนเล็กลูเทอร์เล่นมาหรือเปล่า
ๆเลยก็อยากได้ถั่วเซียนมาช่วยหยำฉาด่วน
อืม
เออแล้วมันก็แบบนอนแบบพังงาบพังงาบแล้วก็ตัดไปตัดมานะตัดไปตัดมาได้เห็นในร่างของคลาร์กเคน
ใช่
คลาร์กเคนนี่ก็ตัวสูงชิบหาย
อืมผมก็ชาวบ้านเขาเลยเดินแบบ
อยู่ในฝูงชนสูงมาก
เด่นเลย
ซูเปอร์แมนมันคลาร์กเคนมันต้องเด่นขนาดนี้เลยเหรอแต่แต่ความจริงแล้วซูเปอร์แมนมันก็เด่นอยู่แล้วนะเออแต่ว่ามันต้องแบบเนียนๆนิดนึงเออ
<laughs> อืม แต่ลุคนี้ผมชอบนะลุคคลาร์กเคนรู้สึกว่ามันต่างจากตอนเป็นซูเปอร์แมนจริงๆอ่ะถ้าคนแต่จำไม่ได้ก็ไม่แปลก
ดูกระเซาะกระเซิงดูแบบเร่งรีบคือทำออกมาได้เหมาะอ่าก็เห็นว่าคลาร์กเคนเนี่ยเข้ามาทำงานที่
เออ
Daily Planet แล้ว
ใช่
นะแล้วก็มีอีกนิดนึงนะมี Easter egg อีกนิดนึงเขาให้เห็นหนังสือพิมพ์
อืม
อ่าอยู่ข้างหน้าเขียนว่าประมาณว่า Hammer of Bolivia
อืม
เออพี่เห็นบางเพจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นภาพของกรูทด้วย
อ่ะ
กรอตเออกอริลล่า
อ่ะไอ้กอริลลาฉลาดฉลาดอะ
เออกอริลล่าฉลาดฉลาดก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าซูมแล้วซูมอีกว่าเชี่ยตัวเชี่ยอะไรมองไม่ออก
อืม
แต่นั่นแหละอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อ่าเพราะเห็นหลายเพจเขาเล่นกันมาขยันจับใช่ไหมกูดูหลายรอบแล้วกูยังมองไม่เห็นเลย
อ่ะ อืม ใช่ อืม
ว่าแบบ เก่งว่ะสังเกตได้ดีเออ
อืม แล้วก็ใน Daily Planet เนี่ยก็ได้เจอกับลุยส์เลนปิ๊งกัน
สวยสวยหยัด
สวยมาเลย
สวยหยาดเยิ้มจริงๆสวยหยาดเยิ้มมากโดยที่พอมันต้องตัดกลับมา
อืม
ที่นอนท่ายันฉามันก็ผิวปาก
อืม
เรียกอะไรบางอย่างเออผิวปากเรียกบางอย่างเสร็จปุ๊บก็มีควันควันวิ่งมาเป็นหมานั่นเอง
ใช่ชื่อคริปโต
เออหมา มันก็แบบเออกูไม่ไหวแล้ว พากูกลับบ้านทีคริปโตกลับบ้าน
ใช่ อืม
แล้วก็เหมือนคริปโตก็คาบ
ลากไปเลย
คาบปุ่มลากไปอ่าแล้วก็ตัดมาที่ซูเปอร์แมนกำลังแบบช่วยเด็ก
อืมใช่
ต้องมีนะฉากพวกนี้ต้องมีเป็นฉากคลาสสิก
คลาสสิกของซูเปอร์แมนเลย
ไม่ว่าซูเปอร์แมนเรื่องไหนภาคไหนการ์ตูนอะไรมันต้องมีฉากแบบบางคน
ใช่ช่วยเด็กอย่างนี้
เออบางคนอย่างแน่นอนก็ได้ช่วยไว้
อืม
เออแล้วก็มาเห็นเล็กลูเทอร์
ใช่
อ่าเล็กลูเทอร์ที่คนเล่นเป็นไอ้วอลมาดี้อ่ะชื่ออะไรว่าลืม
นิโคลัสโฮล
อ่า
เป็นบอบอย
วอลบอยคือพี่แกเมื่อก่อนมาทรงอยากจะเป็นพระเอกนะ
<laughs> อืม
แต่กูดูแล้วหลังๆเหมือนจะไม่ได้เป็นพระเอกละ
ป่าทางนี้ลูกว่ะ
ในทางอื่นดีกว่าลูกว่า
แต่ลุกแกเนี่ยพอแกถือปืนมาเนี่ยแบบแรกมาในหัวเลยเอเจนต์ซีเจ็ด
อาจจะ เออแต่แต่แกก็นั่นแหละมาเป็นเล็กลูเทอร์อาจจะเป็นบทบาทสำคัญในชีวิตแกเลยนะ
อืม ใช่
ต้องรอดูว่าแกจะเป็นถึงระดับไหนอ่าตัดกลับมาที่ก็เห็นเป็นเด็กเหมือนอยู่กลางสงครามกลางเมืองที่หลังๆเราก็จะได้รู้แล้วว่ามันคือโบลิเวียเป็นประเทศสมมุติอ่าใน
อืม อืม
DC อะนะเออก็แบบปักธงแล้วก็แบบเรียกหาซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยซูเปอร์แมนสัญลักษณ์แห่งความหวังไงตัว
ใช่ อืม
S เนี่ยมึงเข้าใจตัว S ป่ะ
ใช่
เออตัว S ที่หน้าอกอะความหวัง
อืม
ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บมันก็ตัดมาที่อีกอันนึงว่าซูเปอร์แมนกำลังเดินฝ่าฝูงชนไอ้เหี้ยช็อตนี้พี่ชอบมาก
อืม นะฮะ
แล้วก็โดนปากระป๋องใส่หัว
ใช่
ตอนแรกพี่คิดในใจว่ามันไม่ควรสะดุ้งสะเทือนหรือไม่ควรแบบแม้แต่กระพริบตาแต่อันนี้เหมือนแบบซูเปอร์แมนหัวโยกเล็กน้อยอะผมกระจุยโป๊ะ
อืม <chuckles>
แล้วแบบเหมือนมีสะดุดอะแบบตากระตกไปชั่วขณะ
อืม
ซูเปอร์แมนมัน
เจ็บเป็น <chuckles> ใช่
เจ็บเป็น ไม่มันเขาเรียกว่า damage ไม่ได้เข้าตัว
อืม
มันไม่ได้เข้า physical มันเข้าจิตใจเข้าทางใจเลย
เข้าทางใจเออ แต่ช็อตเนี้ยผมแบบนึกถึงโฮมแลนเดอร์
อ๋อ หันไปสวนป่ะ
เออถ้าเป็นโฮมแลนเดอร์นะมึงไอ้คนพวกเนี้ย <chuckles> เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยำหนังจี้
เออ
เอาไว้เอาไว้รอเล่นในยำหนังจี้แล้วกัน
อืม
เออแล้วพอเดินเข้ามาตึกเนี่ยก็ทำท่าแบบผิดหวังหรือว่าเคว้งคว้างบางอย่าง
ใช่ อืม
แล้วก็ได้เห็นกายการ์เนอร์กรีนแลนเทิร์นของเราเดินมาพร้อมกับฮอกเกิลแล้วก็มิสเตอร์เทอริฟิกอะไรพวกเนี้ยแล้วกายการ์เนอร์ก็ใช้แหวนแบบกันประตูเหมือนกันคนให้เอ้ยแต่ได้เห็นนะว่าแบบชุดมีสีสันฉูดฉาดได้เห็นฮอกเกิลบินชุดฉูดฉาดมากพี่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำแตกต่างกับ
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม
เอ็ม ซี ยูอย่างชัดเจน
อ่ะใช่
จะเห็นนะครับว่า เอ็ม ซี ยู เนี่ยมันจะพยายามที่ทำให้ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย blend เข้ากับ
โลกความจริง
โลกความจริงมากขึ้นและชุดก็จะดูเหมือนโลกความจริงมากขึ้น
อืม
เปรียบเทียบกับชุดกัปตันอเมริกาได้เลยว่าตั้งแต่ยุคแรกจนยุคหลังเนี่ยแม่งเริ่มเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆเออเริ่มเหมือน
ใช่
real ว่าซูเปอร์ฮีโร่อยู่ในสังคมเราจริงๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ในขณะที่ DC เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันหลุดจากความจริงไปเยอะ
อ่ะใช่
ตัวพระเอกเองเนี่ยของเรื่องเองก็ได้ยินมาว่าเขาเป็นคนเสนอเองว่าที่จะทำให้ชุดเนี่ยออกมาคลาสสิก
อ่ะ
มีกางเกงในอยู่ข้างนอกอ่ะเพื่อที่จะให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย
ข้างนอก
เพื่อให้สามารถแบบเด็กชอบอะไรเงี้ยดูง่ายอะไรแล้วพี่เห็นหลายๆตัวละครแล้ว
อืม
ชุดเนี่ยโอ้โหเด็กจ๋าเด็กจ๋ามากคือ
อืม
ดูหลุดจากโลกความจริงไปเลย
ใช่ใช่
อ่าซึ่งซึ่งพี่ว่าเออไม่เลวนะไปเดินทางนี้เลยก็ไม่เลวแล้วก็ได้เห็นด้วยเลยว่า
อืม
James Gunn เคยบอกเลยว่ามันจะพาตัวละครเนี้ย หรือพาเราอ่ะเข้าไปดูในช่วงจังหวะของจักรวาล
อ่ะใช่เหมือนแบบแกไม่ต้องการ set world building แบบต้นกลางจบอะไรแล้วอะเพราะว่าเหมือนเขาอยากทำแบบโครงแบบคล้ายๆ Star Wars แบบว่าให้เราไปโฟกัสเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งในโลกใบนี้เองอะไร
อ่าคือเหมือนว่ามันมีโลกอยู่แล้ว
อืม
มาไม่ไม่ใช่การสร้างจักรวาลใหม่
ใช่
เหมือนมีจักรวาลตั้งอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ไปฉายให้เราดูในช่วงช็อตของจักรวาลนั้นเห็นว่ามีซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วผู้ร้ายอยู่เต็มไปหมดอะไร
ใช่มีเต็มไปหมดมีคนต่อต้านมีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด
เออมีมีอะไรเกิดขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเฮ้ยที่พี่คิดว่าดีนะเออไม่ต้องมาเริ่มนับใหม่
นะ อืม ใช่ว่าเหมือนเจมส์แกบอกว่าคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงอ่ะก็ไปโฟกัสตรงนี้ดีกว่า
อืมคนรู้อยู่แล้ว อืมคนรู้รู้แล้วแต่อาจจะต้องแนะนำตัวละครใหม่ๆอย่างพวก Mister Terrific หน่อยเพราะว่าคนหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้
ใช่ อืม
ฮอกเกิลอ่ะต้องมีบ้างกรีนแลนเทิร์นไกการ์เนอร์กูว่า
อืม
กูว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักไกการ์เนอร์ถูกป่ะ
ใช่ใช่
เออเป็นกรีนแลนเทิร์นที่ถ้าเทียบกับพวกฮาวจอร์แดนแล้วมันก็เด่นน้อยสุด
อืม อ่ะใช่แต่ผมชอบมากเลยนะ
แต่พี่แต่ โอ้แต่ทรงผมตัวแต่ไกการ์เนอร์นี่แม่งตัวปั่นเลยนะ
อืมแล้วหน้านักแสดงผมเลือกมาได้ perfect อ่ะ
ก็เขาขึ้นชื่อว่าไกการ์เนอร์เป็นกรีนแลนเทิร์นที่น่ารำคาญที่สุด
อืม
ในจักรวาลไม่เผลอๆเป็นตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดคือคนอื่นแม่งเมยหน้าหนีหมดอะไกการ์เนอร์ถ้าในเรื่องปกติอะ
อืม แล้วนี่นักแสดงไอ้นาธานฟิลเลียนผมรู้สึกว่าเห็นหน้าแกปุ๊บได้ฮาแน่ๆในเรื่องอ่ะต้องฮาแน่ๆเออ
เออแม่งเอาอะโอ้แล้วดูทรงผมมันดิ ทำมาอย่างปั่น
กะลาครอบมาเลย
เออทำมาอย่างปั่นเดี๋ยวกูว่าต้องหาแน่นอนเลยเออแล้วก็นี่ไงเพราะว่ามีไกการ์เนอร์แล้วถูกป่ะ
อืม
กรีนแลนเทิร์นก็ได้นะ
ใช่
เออจอห์นสจ๊วตได้แล้วนี่ไง
อืม
เออจอห์นสจ๊วตก็ได้แล้วเป็นเอเลเบลบริดอะเออเลเบล
ใช่เอาจอแดนก็ได้แล้ว
ฮาจอแดนก็ได้แล้วก็เลยรอดูน่าน่าติดตามมากนะน่าติดตามน่าสนใจมากเออมาต่อที่เนื้อหา
อืม
ก็พอหลังจากสีสันสุดฉาดแล้วก็จะได้เห็นเออซุปพี่ซุปเราไฟกับไคจูอยู่
อืม ใช่
อ่าบวกกันปกติไม่มีอะไรเออแล้วก็ตัดกลับมาที่ลูเอสเลนเนี่ยพอดรัก
อืม
กับพี่ซุปได้เห็นหลายฉากมากนะว่าลูเอสเลนเนี่ยพอดรักกับพี่ซุปบ่อยมากเหมือนแบบไม่มีอะไรทำแล้วกูเอะอะกูจะกอดกูจะจูบกูจะ
ใช่ อืม ก็ แล้วข้างหลังมันแบบไคจูยิงเมืองอยู่อ่ะ
เออเป็นแบบตัวสัตว์ประหลาดยิงเมืองอยู่ข้างนอกอะแล้วมันก็เนี่ยไม่เป็นไรเป็นหนังรักเอ้แต่พี่พี่เห็นหลายอย่างพี่รู้สึกว่ามันอาจจะเล่นเรื่องของอารมณ์ซะมาก
อืม เออ อืมอารมณ์ของตัว
เออ ตัวละครใช่เพราะเห็นทั้งซูเปอร์แมนทำหน้าเศร้าลำบากพอดรัก
ซูเปอร์แมนเอง อืม
ก็เลยมองว่าเออมันอาจจะเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกเยอะๆเพราะว่า James Gunn เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องเล่นอารมณ์กับความรู้สึกอยู่แล้ว
อ่ะใช่
ส่วนความเฮฮาเนี่ยก็คงปล่อยให้เป็นตลกร้ายไป
อืม
พี่ว่าน่าสนใจนะน่าสนใจมาก ตัดกันมาต่อที่แบบมีช่วยหุ่นยนต์มีตึกถล่มเออนี่เห็นหน้าเล็กลูเทอร์โกรธแค้นอีก
ใช่
เออโกรธแบบ
เลยขึ้นหน้าแล้ว
ดีนะไม่พูด do you bleed
<laughs>
you will กูบอกเลยแบทแมนคนที่แล้วก็ทำหน้าอย่างนี้เลยบอกให้แบทแมนคนที่แล้วทำหน้าอย่างนี้เลย
แต่นี้คงไม่มีคำถามนั้นเพราะว่าเปิดมาเห็นเลือดออกแล้ว
เออ แต่นั่นแหละเออแล้วก็เป็นฉากแบบคริปโต
อืม
ลากซูเปอร์แมนกลับบ้านเออน่ารักลากแบบ
น่ารักเลย อืม
หน้าซูเปอร์แมนแม่งสีกับพื้นตลอดทางก็
ถึงบ้านฉันตุยเข้ามา
ถึงบ้านหน้าถลอกหมดแล้วใช่ไหมเออแล้วก็ได้เห็นว่าได้เห็น Metamorph ด้วย
ใช่
เออเป็นหน้าแบบขดๆหน่อยตัวละคร
หน้าเหมือน White Walker
ตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครนะที่บี้ชอบมากเพราะว่า backstory มันแล้วก็เรื่องแรงจูงใจมัน
อืม
ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
อ่ะ
อ่ามันเป็นอีกหนึ่งในพวกแก๊งซูเปอร์ฮีโร่นะเออแต่ตอนแรกอาจจะลำบากหน่อยชีวิตลำบากนิดนึง
อืม
เออแต่เป็นอีกตัวละครที่น่าสนใจแต่พี่สงสัยมากเพราะเห็นเยอะขนาดนี้แล้วอะ เขาจะเลือกเล่ายังไง
อืม
เพราะว่าบางตัวละครคนก็ไม่ได้รู้จักขนาดนั้น
อ่ะ
คือถ้าอย่างพี่พี่ตาม DC มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพี่ก็รู้เออเห็นตัวละครรู้หมดแล้วอ่ะตัวพวกนี้ประวัติยังไงทำอะไรได้แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่รู้เออมิสเตอร์เทรฟฟิกหลายคนก็เห็นเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทาหน้าทำไมวะ
อ่ะ
เออเออถ้าพูดถึงมิสเตอร์เทรฟฟิกแล้วเดี๋ยวฉากต่อไปก็จะได้เห็นมิสเตอร์เทรฟฟิกยืนเท่เลย
อืม เป็นชิวกาย
ยืนแบบอือหือ
ยิงมาดิ
ยิงไปดิแต่แต่เดี๋ยวมิสเตอร์เทรฟฟิกเนี่ยปกติแล้วมันคือเทคโนโลยีนะมันพลังมันแล้วก็เห็นว่ามันมี
อืม อ่ะ โดนอยู่ข้างบน
โดรนการเกาะอยู่ข้างบนกูงงว่าแล้วทำไมทหารมันไม่ยิงโดรนวะ
ไม่รู้
มันจะฮามากเลยว่าตอนแรกยืนแบบอย่างเท่เลยสักพักทหารบอกเฮ้ยยิงโดรนมาดิยิงโดรนเสร็จเกาะดับว่าว่ามีเยี่ยวเหนียวแบบหน้าจากจากชิวเท่ๆกลายไปแบบเอ้ยพี่ใจเย็น
เรียบร้อย เรียบร้อย สังเกตก่อน
พี่ใจเย็นก่อน
อ่า
ผมไม่มีเกาะแล้ว
เราก็จะมีฉากที่แบบพี่ซุปกำลังบวกกับไอ้อัลตร้าแมนด้วย
มันมันคืออัลตร้าแมนอ่ะ
เหมือนเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นอัลตร้าแมนเพราะว่ามันบินชนพี่ซุปปิวอ่ะเหาะชน
ก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องรอดูก็ต้องรอดูว่าเป็นตัวอะไร
ใช่เพราะอัลตร้าแมนก็เหมือนเป็นร่างโคลนพี่ซุปป่ะ
อืมตอนแรกกูดูเหมือนแม็กแบ็กนัวไง
เออแม็กกี้ว่าใช่
พี่ซุปร่างโคลนแม่งเยอะเกิน
ใช่
เออเดี๋ยวมีซุปเปอร์บอยเดี๋ยวก็อีกที่เต็มไปหมด
อืมแต่นี้ถ้าจะไฮมากนะถ้าไออัลตร้าแมนเปิดหน้าเป็นแบบเฮนรี่เควิลอะ
โอ้โห
กรี๊ดอะ
ไอ้เหี้ยปันจัด ปันเกิน
เออ
เออแต่แต่แต่น่าสนใจนะแล้วก็ตัดกลับมาก็จะเห็นพี่ซุปยกลูอิสเลนขึ้นแล้วก็
อืม
จูบกันต่อ
อ่า
บินขึ้นฟ้ามี
ฉากคลาสสิก
ฉากคลาสสิกเออต้องต้องอุ้มให้ลอยต้องอุ้มให้ลอยแล้วก็จูบกันต่อแล้วมีบินขึ้นฟ้าเลยอะไรพวกนี้แล้วก็ตอนก่อนจบก็ตัดมาที่ลูอิสเลนกอดกับซูเปอร์แมนอีก
อืม อืม
มึงเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
เออ
น่าจะเล่นเรื่องความรัก
นั่นเรื่องความรักเยอะจริงใช่แล้วเพลงแบบโหแล้วเพลง
จะเต็มด้วย
trailer มันก็แบบขึ้นมา
บิวดิ
เออโคตรโคตรดีเลยนะดีดีมากมากเลยเพลงดีมากๆคือฟังแล้วขนลุกเพลงมันมาจากไหนนะ
ใช่ ก็คือเพลงเขาหยิบเพลงซูเปอร์แมนคลาสสิกเลยอะของคริสโตเฟอร์รีฟที่แบบเป็นคลาสสิกอย่างเงี้ยของจอห์นวิลเลียมที่ประพันธ์เอาไว้เงี้ยเอามา rearrange ใหม่โดยจอห์นเมอร์ฟี่ ก็เลยเหมือนจะได้ความคลาสสิกไปในตัวด้วย
เออน่าสนใจมาก
อืม
เออแล้วก็เห็นว่าเออ ภาคต่อไปเนี่ยไอ้เรื่องต่อไปเห็นว่าจะเป็นซูเปอร์เกิร์ลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เพราะเหมือน James Gunn ก็บอกว่าแกอ่านบทซูเปอร์โกมาแล้วแล้วแกรู้สึกว่าบทมันดีมากก็เลยแบบจะเอาเป็นเรื่องต่อไปเลย
แต่ยังไม่ได้เห็นซูเปอร์เกิร์ลในตัวอย่างเลยนะ
ใช่
เออหรือว่าจะเก็บไว้ surprise motherfucker อย่างเงี้ยเหรอ
เอออาจจะเก็บไว้แล้วก็โปรต่อเรื่องต่อไปมาตอนจบ
ก็อาจจะเป็นไปได้คือตอนแรกพี่คาดหวังว่าจะได้เห็นซูเปอร์เกิร์ลนะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เห็นเพราะว่าชอบน้องเขามาก
ฮะ
เออชอบน้องมากแต่ว่าซูเปอร์เกิร์ลคนนี้ดูหม่นๆนิดนึงนะ
อืม
ดูหมดตอนแรกนึกว่าจะ
ตาเศร้า
เออตอนแรกนึกว่าจะเลือกซูเปอร์เกิร์ลที่แบบดูสดใสกว่านี้แต่ก็เลือกดูหม่นๆมาก็ต้องรอดูว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงตอนนี้คือ
ๆใช่
hype มาก
ใช่
hype สุดๆแบบ
เพราะตอนนี้เหมือนกระแสอย่างตัว trailer หลักอย่างเงี้ยที่ช่อง DC ปล่อยมาอย่างเงี้ยไม่ถึงวันยอดตอนนี้ประมาณยี่สิบล้านแล้ว
โอ้โหยี่สิบล้านเลยเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ เก้าจุดสอง แสน dislike อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ด
สุดยอดว่ะ
พัน dislike นี่ชไนเดอร์บอทปะ
<laughs> มาข่าวต่อไปดีกว่ามาถึงสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ
อืม ใช่
เราจะพูดถึงตัวอย่างที่สองของ Snow White
อืม
ของน้องเรเชลกันปล่อยออกมาแทบจะไล่เลี่ยกันเลย
ใช่ อืม
ปล่อยมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว
คือแบบผม
Superman เพิ่งปล่อยเมื่อประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วห่างกันแค่สี่ชั่วโมง
เออ
มึงช่างกล้านักนะ
อืม
มึงช่างกล้านักนะดิสนีย์ แกกล้ามากนะดิสนีย์
แต่จริงๆเมื่อวานถ้าแบบไม่เห็นแบบช่องคนดิสนีย์แชร์อะไรเงี้ยผมก็แบบแทบไม่รู้เลยว่ามันปล่อยมาที่กรุ๊ปที่ซุปแบบเต็มหน้าไทม์ไลน์ผมหมดเลย
เออ ไม่รู้จริงไม่รู้จริงแกกล้ามากดิสนีย์ถ้าเมื่อแกกล้าขนาดนี้เราก็เราจัดให้
อืม
ช่องเราไม่พลาดอยู่แล้วเราจะขยี้ให้
ใช่
แต่ก่อนอื่นเห็นคุณต้นพูดว่ามันไม่ปล่อยของรวมเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าแปลกมากปกติมันจะต้องปล่อยแบบช่องหลักด้วยอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแยกประเทศเอาปล่อยเป็นแบบไทยดิสนีย์ไทยดิสนีย์ฟิลิปปินส์ดิสนีย์บราซิลเงี้ยปล่อยแยกกันหมดเลย
อืม ไม่ปล่อยรวมหลักอันใหญ่
ไม่ปล่อยช่องหลัก
เออพี่ก็ดูพยายามหาอยู่ว่าเอ้ยของฝรั่งเขาอยู่ไหนกันวะไม่มี
ไม่มี
แผนการ
<laughs> เหมือนกัน
หรือว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่า false safe คือถ้าเกิดปล่อยช่องหลักอ่ะเดี๋ยวมันจะโดนลุมถล่มที่เดียวใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้อาจจะแบบปล่อยของเล็กๆไปก่อน
กระจายความเสี่ยง
ให้คนได้ดูไปก่อนให้คนแบบไปกด
อ่ะ
dislike กันที่อื่นเยอะๆเออแล้วเดี๋ยวค่อยมาปล่อยของหลักเพราะเดี๋ยวของหลักอ่ะเจ็บตัวอยู่แล้ว
อืม ใช่
แม่งเจ็บแน่นอน
แต่จะได้เจ็บไม่เยอะไง
อาจจะเจ็บไม่เยอะสมมุติก็คนมันดูกันไปหมดแล้วถูกป่ะคนมันกด
เออ
dislike กันไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อ่ะยอดวิวไม่ต้องเยอะก็ได้ไม่ห่วงเลยเอาจริงไม่ห่วงแล้วยอดวิวตอนแรกน่าจะห่วงยอดวิวตอนนี้กูไม่ห่วงแล้วยอดวิว
อืม ไม่ห่วง ก็ก็โดนจากตัวที่แล้วไปไง
โอ้ยที่ข่าวไปล่าสุดแม่ง ratio มันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยดิโอ้โห
อืมใช่ก็ข้างในจะต้องแก้เกม
นั่นแกเกมไม่ปล่อยแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยให้ให้ให้เขาให้เขาด่ากันไปให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยทีเดียวมาเข้าเนื้อเรื่องการขยี้กันเลยดีกว่า
กระจายความเสี่ยง อืม อ่ะ
เปิดมาถึงเนี่ย ตัวอย่างเนี้ยแถก่อนเลย
อืมอ่ะ
พี่แกแถก่อนแถแบบแถหน้าด้านๆแถด้วยอะไรรู้ไหม
อืม
แถว่าชื่อ Snow White มาจากอะไร
เออ
ชื่อ Snow White เนี่ยพ่อตั้งให้
อืม
เพื่อเป็นการให้เกียรติในวันที่ฉันเกิดคือหิมะตกหนัก
อืม อ่ะใช่
มึงไม่ตั้งชื่อ Snowstorm เลยไอ้เว
เออ
ตั้ง Snow White ทำไมอ่ะ ฮะหิมะขาวใครๆก็รู้
อืมแบบบิสซาร์ดก็เลย
เออบริษัทไปเออ แถคือแบบโดนโดนแซวมาเยอะไงก็เลยแบบ
อืม อ่ะปล่อยมาแต่นะ
เออแถหน่อยแถหน่อยคือพอพอมันแถขนาดนี้พี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องพยายามบิดเนื้อเรื่อง
อืม
หรือบิดบทขนาดเนี้ยเพื่อให้น้องเรเชลได้เล่นเลยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
ต้องพยายามขนาดเนี้ย
มันปรับแก้แบบเยอะมากเลยอะ
เออเพื่อให้น้องได้เล่นเลยคือน้องเป็นใครวะน้อง
อืม
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอน Little Mermaid ยังไม่ขนาดเนี้ย
เออตอน Little Mermaid มันยังไม่มีข้อครหาขนาด
มันแค่แซมแซมมา
อืมก็ ยอมไปเปิดมาแถเสร็จก็ให้เห็นว่าพ่อ
อืม
มอบล็อกเก็ตให้ต่อเขียนว่า fearless fair brave true สัตว์พี่คิดอย่างแรกเลยพ่อมึงไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาใช่ไหม
อืม อ่ะ
หรือไม่ค่อยเก่งเรื่องความหมายใช่ไหม
อืม
fearless กับ brave เนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันนะ
ใช่ Fearless ไม่กลัว Brave กล้าหาญ
บอก fearless ก็เป็น brave ได้
ใช่
บอก brave ก็เป็น fearless ได้
อืม
สองคำนี้มึงซ้ำกันนะมึงซ้ำกันนะ แล้ว fair ยุติธรรม true ความจริงล็อกเก็ตที่นี่ความหมายไม่ค่อยดี
อืม อืม
อย่าอย่าใส่เชื่อกูอย่าใส่ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะตัดมาอีกเห็นสโนไวท์แล้ว
อ่ะ
แต่งตัวเป็นคนใช้ป่ะวะ
อืม
คุณต้นว่ามันเหมือนคนใช้ป่ะ
เหมือน
มันเหมือนชุดมันเหมือนคนใช้เนาะ
ใช่
เออเหมือนไม่เหมือนเจ้าหญิงอ่ะชุดเหมือนคนใช้พี่ก็คิดในใจว่ามึงซ้ำป่ะเนี่ยซ้ำกันซินเดอเรลล่าหรือเปล่าแม่เลี้ยงใจร้าย
เออ
คนใช้ อีกหน่อยก็คือจะเห็นว่าสโนไวท์ล้างจานอยู่ในครัว
อืมพ่อไม่อยู่
อ๋อไม่เหรอ
ขอแอบไปแคปปาร์ตี้
เออ นี่มันมันซ้ำแล้วไม่เอาเออ เสร็จแล้วก็ตัดมาเห็นว่าแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยเข้ามาบอกว่าแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง
อืม อ่ะ
เออแบบยึดทุกของอย่างแต่ตอนแรกได้เห็นว่ามีความสุขนะมีพ่อมีแม่มีความสุขแต่
อืม
โทนเปลี่ยนเลยเสียงเปลี่ยนเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเข้ามายึดทุกอย่าง
เออ ใช่
พี่ก็คิดในใจว่า พ่อมึงเนี่ยนะ เลือกสวยอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ <laughs> ไม่เลือกนิสัยอะ
คือคืออันนี้คือแม่เลี้ยงเนี่ย คือพ่อแต่งงานใหม่ถูกไหม
อืม
พ่อมึงเลือกสวยอย่างเดียวคือเข้าใจแหละว่าจะเลือกแกลกระดอดอ่ะมันก็ ปกติเออปกติเป็นเป็นกูเลือกสวยขนาดนี้แต่คือบางทีระดับราชาแล้วมึงก็เลือกได้ดีกว่านี้ก็ได้
อืม อ่ะ เออเอานิสัยหน่อยกัน
เอออันนี้ใส่โอ้โหอันนี้มันชั่วมาก
เออ
อย่าไปโกรธแม่เลี้ยงใจร้ายเลยโกรธพ่อมึงเถอะ
หรือแม่เลี้ยงลายเพิ่งออก
ออนไลน์มึงออก
แบบตอนตอนอยู่กับพ่อยังดีอยู่แต่พอพ่อไปปุ๊บลายออก
เหี้ยจริงจริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วก็มีฉากต่อมาตัวสโนไวท์เหมือนแบบคนโดนจับมาแล้วสโนไวท์ก็บอกได้โปรดเมตตาด้วยไอตัวแม่เลี้ยงใจร้ายบอกหาบ้านมันแล้วเผาซะ
อืม
<laughs> เหี้ยกูแบบ
จริงๆอาจจะปล่อยก็ได้
อาจจะหมั่นสโนไวท์ตอนตอนแรกแม่เลี้ยงไม่ทำอะไรหรอกจะปล่อยละสโนไวท์พูดที่เผา
เออ เอาแม่ง
เผาแม่งมึงหมั่นไส้มึงไม่ใช่ใครหรอกหมั่นไส้มึงล้วนๆเลยหมั่นไส้มึงล้วนๆเลยไงฟรีปาเลสไตน์เออฟรีปาเลสไตน์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดอยู่ในใจตอนประโยคนั้นน่ะดูพูดใส่อารมณ์มากนะ
เออ เออ อืม อืม
มึงฟรีปาเลสไตน์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแน่แม่เลี้ยงไอ้สโนไวท์เสร็จแล้วตัดมาเป็นฉากที่พี่คิดว่า เลวร้ายที่สุด
อืม
และแก้บทได้แย่ที่สุด
อ่ะ
ของสโนไวท์ที่เปลี่ยนใจความสำคัญของเรื่องไปเลย คือตัวแม่มดเนี่ยถามกระจกวิเศษ
อืม
ว่าใครงามเลิศในปัตตภี
อ่าจากคลาสสิก
จากคลาสสิก แต่กระจก บอกว่าไม่มีใครงามสู้แม่มดแน่นอนแต่มาแล้วตอบไม่ตรงคำถามแต่มีสโนไวท์
อืม <chuckles> อ่ะ อืม
ที่งดงามจากภายใน
อืม
พี่ฮะ ตอนกูดูกูฮะ เดี๋ยวก่อน
กะแล้วต้องเป็นผืนนี้
งดงามจากภายใน คือเรื่องของเรื่องอ่ะแม่มดใจร้ายอ่ะ
อืม
มันอิจฉาสโนไวท์เพราะความสวยมันอยากสวยที่สุดในปัตตภี
อ่ะเขาสวย อืม
แต่ตอนนี้คือมึงอิจฉาเพราะว่าสโนไวท์งดงามจากภายในเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ
เออเป็นคนดีกว่า
คือมึงอยากเป็นคนดีเหรอ
ก็นั่นแหละสิ
แม่มดใจร้ายอยากเป็นคนดีเหรอ
มึงดีกว่ากูไม่ได้กูต้องเป็นคนดีกว่ามึงอะ
คือคืออันนี้คือสรุปแล้วใช่ไหมว่ากระจกวิเศษบอกแล้วโอเคมึงสวยกว่า
อืม
แน่นอน
อ่ะ
แต่ว่าสโนไวท์เป็นคนดีกว่าเว้ย
งง
แล้วไงฆ่าสโนไวท์เสร็จ จะได้เป็นคนดีที่สุด
อืม
ในโลกเหรอ
<chuckles>
แล้วคนในเมืองอีกเต็มนี่ไม่ใช่คนดี
ห้ามเป็นคนดีมือนี้
เออเมืองนี้ห้ามเป็นคนดีคือมึงอยากเป็นคนดีมึงเริ่มจากเลิกเผาบ้านคนอื่นก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่งงว่าเฮ้ยอิจฉาความเป็นคนดีเหรอ
เออ <chuckles>
เพื่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อ คือมันมันทำให้โทนของเรื่องมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยนะ
อ่ะเปลี่ยนโทนไปเลย
คือแทนที่มันอยากฆ่าสโนไวท์เพราะว่าอยากสวยที่สุดในปฐพี
อืม
ไม่ละอิจฉาอยากเป็นคนดี
อืม
สโนไวท์งดงามจากภายในกูจะต้องงดงามจากภายในมากกว่านี่เหรอ
เออ <chuckles>
นี่เหรอ คืออันนี้มันเป็นการเปลี่ยนที่น่าเกลียดมากนะ
อืมมันเหมือนเปลี่ยนแกนเรื่อง
คือ มันมีคนพูดมาสักพักแล้วแหละว่าเขาจะต้องเล่นมุกนี้แต่ไม่คิดจริงๆบอกเลยพี่ไม่คิดแม้แต่น้อยว่าจะกล้า
อืม อ่ะ
เพราะว่ามันเปลี่ยนแกนเรื่องทิ้งไปหมดตอนแรกนึกว่าจะทู่ซีอยู่ดีว่าสโนไวท์สวยกว่า
อ่ะ
อ่านี้ไม่ไม่พูดเรื่องหน้าตาอะไรกันนะครับอย่าบูลลี่กันเยอะเออไม่พูดเรื่องอะไรทั้งนั้นตอนแรกคิดว่าจะทู่ซียืนว่าแบบสโนไวท์สวยกว่าแล้วก็เลยอิจฉาก็เลยอยากฆ่าเหมือนเดิม
อืม อืม
แต่อันนี้บอกงามจากภายใน นี่กูดูเรื่องอะไรอยู่วะ
<chuckles>
มีมีอะไรที่ยังเป็นสโนไวท์อยู่อีกไหม
แต่ อืม
มีอะไรที่
แล้วแบบมีคำว่าอะไรวะเธอบริสุทธิ์ดังหิมะ
เธอบริสุทธิ์ดังหิมะ พูดตามตรงนะจากประสบการณ์ที่เจอหิมะมานะ
อืม
หิมะนี่ตัวเปื้อนเลย ติดตีนี่ดำปึ๊ดโอ้โหลงอยู่พื้นเหยียบทีดำปึ๊ดเละเป็นน้ำหิมะไม่บริสุทธิ์ครับเพื่อนๆหิมะไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆแม่งโหน่าหงุดหงิดจัดแล้วอ่ะเรื่องนี้น่าหงุดหงิดแล้วนะเจอเรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่าต่อมาคือคนแคระเว้ย
เสียหลก อืม อ่ะ
ให้เห็นคนแคระลอยเหี้ยแข็งเหี้ยยังไม่พอ
อืม
มีช็อตหนึ่งเดินข้ามสะพานสเกลตัวละครมันผิดเว้ย
อืม
คนแคระตัวใหญ่กว่าสโนไวท์อีก
อ่ะ
เดี๋ยวผม pause ให้ดูเลยช็อตเนี้ยคนแคระตัวใหญ่กว่าสโนไวท์อีกมันไม่ได้ปะวะ
สเกลมันเพี้ยนก็ใส่มาทีหลังไง
โอ้โห
ไม่ได้วางถ่ายมาแต่แรก
เออแล้วแบบหูแล้วต่อไปนี้คือสโนไวท์มันก็ต้องมองคนแคระแบบด้วยสายตามองต่ำเสมอเพราะคนแคระตัวเล็กถูกปะเออแล้วแต่ดูจากหลายฉากแล้วสเกลมันไม่ได้เว้ย
อืม อืม
คนแคระหลายตัวตัวเกือบเท่าสโนไวท์โดยบางฉากนี่ใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
อืม
โอ้โหแย่มากนะพี่ถือว่าแย่มากนะคือมันใส่มาเหมือนแบบ แบบฉายแบบช่องสามช่องเจ็ดแล้วอะ
อ่ะ
เออคือทั้งแข็งทั้งลอยสเกลก็ผิด แย่จัดแย่จริงอันนี้แย่มาก
อืม
เสร็จแล้วได้เห็นตัวพระเอก
อ่ะ
กันชัดๆแล้ว
ใช่
โจนาธาน
อืม
เออได้มาแบบมาช่วยกันได้มากุ๊กกิ๊กหน่อยอันนี้คือเป็นแบบฉบับที่เปลี่ยนไว้
อืม
อ่าที่ตัวน้องเรเชลบอกว่าเขาไม่ชอบเจ้าชายไงเพราะมัน
อ่ะ
มันเหมือน stalker อันนี้ได้มีบทหน่อยจะได้ช่วยกันนิดนึงเออจะได้มีช่วยกันนิดนึงแล้วสักพักก็ได้เห็นคทาของแม่เลี้ยงใจร้าย
เออ อืม อ่ะ
มีด้วยเหรอวะ ทำไมต้องถ่ายคาถาแม่เลี้ยงใจร้ายคือไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องนะ
อ่ะ
หรือว่าคาถานี้จะเอาไปทำอะไรได้
คาถาแบบวิชบอก
เออหรือว่าอย่างนั้นไอ้ก็คือทำไมต้องเห็นคาถาแล้วทำไมแม่เลี้ยงใจร้ายต้องมีคาถา
อืม
ในเรื่องเดิมทีไม่มีนะเออในทีไม่มีนะ อ่ะมาต่อที่เอกเสร็จก็ตัดกลับมาที่นางเอก
อืม
ได้พูดประโยคเด็ดแล้วฉันไม่กลัวที่จะสู้หรอกนะ
เออพร้อมไฟ
จะสู้กับใคร ฮะจะสู้กับใคร
แม่มดแม่มด
สู้กับแม่มดอยากยึดเมืองคือต้องต้องมีแบบพร้อมไฟต้องพร้อมไฟ
เออ จะเป็นอันนี้แล้วแคนดิดเอเวอร์ดี
เออต้องมีแคดดิสเอเวอร์ดีแน่นอนเออแล้วก็มีฉากให้เห็นว่าเหมือนคนแคระมีพลังวิเศษป่ะวะ
อืม
มันเหมือนมีช็อตอยู่ในเหมืองเงี้ยแล้วคนแคระมือก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอะไรตัวกัมปี้นะแล้วก็พอจับเหมืองปุ๊บเหมืองส่อสว่าง
เนี่ย
หรือว่าคนแคระจะมีพลังวิเศษด้วย
แบบกำลังหาแร่ธาตุ
เออไม่รู้ว่ามีพลังอะไรหรือเปล่า มันเริ่มแฟนตาซีหนักกว่าเดิมนะนี่นี่นี่กูดูเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อืม อ่ะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไรอยู่วะฮะนี่พูดถึงเรื่องอะไรอยู่อ่ะเสร็จแล้วก็มีฉากสโนไวท์รวบรวมชาวม็อบ
<laughs> เออ
ไปลุยประจันหน้าเอาความจริงพี่ชอบอารมณ์หน้าของน้องเขาตอนที่แบบเขารวมคนหรือแบบหน้าตอนแบบ fierce จะสู้นะเว้ย
อ่ะ
มันดูเท่ดูดีนะเว้ยแต่มึงไม่ควรอยู่ในเรื่องนี้
ฮะ เออ
อืมไม่ควรอยู่ในเรื่องนี้คือพี่ชอบเพลงด้วย
อืม
พี่รู้สึกว่าเพลงมันเพราะ
เพลงเพลงดีนะ
เออเพลงมันเพราะ แต่ก็อย่างที่บอกไม่ควรอยู่ในเรื่องนี้เออไม่ควรอยู่ในเรื่องนี้
อืม
เสร็จแล้วก็ได้เห็นฉากหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจและเพื่อน่าพูดถึงมาก
อืม ฮะ
ได้เห็นแก๊งโจร
อ่ะ
คือมันมีฉากว่ามึงยืนอยู่เหมือนหน้าบ้านคนแคระ
อืม
เออแล้วก็แบบเหมือนจะจูบกับไอตัวโจนาธานเนี่ยแล้วแพลนก็ไปข้างหลังก็เห็นคนแคระอยู่แล้วก็มีแก๊งโจรของมันอยู่
อ่ะใช่
เพื่อนๆมันอีกประมาณสองคนไม่แน่ใจว่าจะเป็นไอคนที่ภาพหลุดมาที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่า
อ่ะใช่เพราะว่าผมเหมือนไปเห็นมาเขาลงว่าเป็นแก๊งเซเว่นแบนดิตที่ว่ามีรายชื่อนักแสดงออกมาแล้วอะไรเงี้ย
คืออันเนี้ยรู้เลย
อืม
ว่ามันคือการแก้บทไปแก้บทมา ตอนแรกจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์สักพักก็เหลือแค่ bandit
อืม
อ่ะสักพักก็เอาคนแคระกลับมา คือถ้ามันเป็น Seven Bandit จริงอ่ะคือตี้เนี้ยมันจะมีคนอยู่ประมาณสิบหกคนแล้วนะเว้ย
<laughs>
คนแค่เจ็ด
อืม
ไอ้เชี่ย bandit อีกเจ็ดนี่มึงรวมโจนาธานยังเนี่ยเออ
อืม <laughs>
สโนไวท์โจนาธาน
อืม
มึงจะเยอะไปไหน
แล้วรวมชาวบ้านอีก
โอ้โห
<laughs> ราชินีไม่รอดแน่
ราชินีแกไม่รอดแน่ราชินีแค่แค่ตี้กูก็จะยี่สิบคนแล้ว
เออ อืม
คือมันเยอะเกินไปแล้วก็คือเขาเรียกว่าพอพอมันมาแบบ Seven Bandit เงี้ยชัดเลยแก้
<laughs>
ตรงที่ที่มึงยืนกันเนี่ยว่าเมื่อก่อนไม่มีคนแคะชัวร์ชัวร์ไม่มีคนแคะ
อ่ะ มันดูเหมือนเป็นช่วงช่องไว้
เออตอนเมื่อก่อนน่าจะต้องเป็น Seven Bandit ยืนอยู่แล้วเผลอๆบ้านนี้ต้องเป็นบ้าน
อืม
Seven Bandit
อ่ะ
อ่าแล้วไม่มีคนแคะ อ่าแล้วอันนี้เพิ่งใส่กลับเข้ามาได้คิดนะเพราะว่าดูจากสเกลหลายๆอย่างนะคนแคะลอยขึ้น
อืม
เออแต่ก็น่าสนใจว่าถ้าอย่างนั้นแล้วไอ้ Seven Bandit เนี่ย มันจะมีบทสักแค่ไหนตัดทิ้งไปหมดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออ
เอาไว้ใส่เยอะแค่ไหนหรือความจริง Seven Bandit อาจจะเหลือสักสองคนก็ได้
อืม
เออเอาไว้แค่แบบเหลือสองคนพอเพราะไม่งั้นมันจะเยอะเกิน
เออ
มันจะเยอะมึงอีกนิดนึงมากกว่า Avenger แล้วนะ
อืม
จะมากกว่า Avenger แล้วนะเออแล้วก็มาให้เห็นว่ามีฉากแอปเปิล
อืม
ซึ่งกลับมาเรื่องเดิมว่าจะแดกแอปเปิลทำไม
อ่ะ
และจะแดกเมื่อไหร่ คือถ้าเกิดมันกลายเป็นเปลี่ยนโทนเป็นแนวสงครามอะแบบจะยึดอำนาจกันอะก็ไม่จำเป็นต้องมีแอปเปิลป่ะ
อืม
แม่มดใจร้ายมึงจะมา เอาแอปเปิลให้สมัยกินทำไมเอาดาบฟันแม่งเลยดิ ถูกป่ะ
<laughs> อันไหนจะลบกันอยู่ละ
เออจะรบกันอยู่แล้วนี่จะยึดคือตอนแรกอะที่อยากฆ่าเพราะแบบไม่อยากทำให้ตัวเองดูไม่ดีอะไรเงี้ยอยากจะแอบฆ่า
อ่า ใช่
เพราะว่าแบบอยากจะสวย
อืม
อันนี้มึงจะยึดเมืองกันแล้วนี่เป็นการเมืองถูกไหม
อืม
ก็ฆ่ากันไปเลยดิถูกป่ะนี่คือเรื่องของอำนาจนะเว้ย
อืม
ฆ่าไปเลยจะใช้แม่มดอาบยาเอแอปเปิลอาบยาพิษทำไม แล้วจะให้กินตอนไหนหลังปฏิวัติแล้ว ชนะกันหรือยัง
อืม
หรือว่าจะก่อนหรือจะเป็นการจุดชนวน
อ่ะ
อะไรยังไงต้องไปรอดูกันเอาเอง
ใช่
เออแล้วก็จะมีฉากขี่ม้า
อืม
เท่ๆเออแล้วก็จะมีขึ้นคำด้วยว่า Classic Story สัตว์เอ้ย
ไม่ขึ้นยังจะดูดีกว่า
มึงมึงตบหน้าเม้งกูเลยนะคำนี้มึงตบหน้าเม้งกูเลยนะ เออแล้วก็จบแต่ว่ามันจะมีฉากตอนท้ายด้วยจะเห็นตัวกรัมปี้แบบว่าพูดว่าอุ้ยตัวนั้นน่ะชื่อแฮปปี้เพราะดูมีความสุขฉันชื่อกรัมปี้ก็เพราะว่า ถูกเข้าใจผิด
อืม
อะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีทำไมเพราะว่าก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรเออ
อ่ะ เรียกเรียกความเฮฮาหน่อย
เออไม่น่าสนใจอะไรแม่คุณต้นคิดความเห็นว่ายังไงบ้างกับ Snow White ครั้งนี้
รู้สึกว่ามันแปลกๆอะตัวอย่างเนี้ย ระบบมันมันดูยังไงอะมันคลิ้นคลิ้นอะ
คลินคลินจริง
มันเหมือนแผลแก้ตัวไงไม่รู้แบบ
เออมันมันเหมือนแบบ กูโดนด่าอะไรไป
อ่ะ
กูมาแถต่อในตัวอย่างเนี้ยเออใส่ใส่อะไรกูกูแถให้หมดเลยกูแถทุกอย่าง
ใส่มาในเนี้ยตัวอย่างเนี้ยเลย
แต่บางทีมันหลุดไปโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่อิจฉาความงามจากภายในเนี่ยพี่ว่าทุเรศมากอันนี้คือใช้คำว่าทุเรศได้เลยเพราะมันทำให้กิมมิคของเรื่องแล้วก็ทุกอย่างเสียหมด
อืม อืม
ไม่ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปเข้าใจป่ะคือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง Snow White แม้แต่น้อยเลย
อืม
เผลอๆไอ้ Snow White and Huntsman ยังยังมีความเป็น Snow White มากกว่าแล้วอะตอนเนี้ย
อ่ะใช่ คือถ้ามันบอกว่ามันมาทรงแบบสโนไวท์แบบฮันแมนแต่แรกเนี้ยอ่ะยังพอโอเคแต่นี่มันดันใช้แบบ classic story
คลาสสิกแล้วแล้วตอนนี้ยอด dislike ก็ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสอง พันเรียบร้อยแล้ว
อ่าใช่
ในประเทศไทยนะ
อืม
เออ คนดูไป สี่หมื่นละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอๆเราทำคลิปเรียกคนดูมากกว่าคลิปแม่งทำไง <laughs> นั่นแหละ หนึ่งจุดสอง พัน dislike ไปเรียบร้อยแล้วมีคนไลค์อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบในของตัวอย่างของไทยนะ
อืม ฮะ
เออวอลต์ดิสนีย์ปล่อยเองแต่ว่ายังยังไม่มีของต่างชาตินะก็ใครอยากสนับสนุนก็ไปช่วยกันกดไลค์ได้นะครับผมอืมส่วนผมก็กดเรียบร้อยแล้ว
อ่า ฮะ
ไลค์เต็มเต็ม
<laughs>
เออกดไลค์คือพี่ต้องยอมรับว่าพี่เป็นคนที่ สนับสนุนมากกว่านะเพราะพี่กดไลค์ให้สองครั้ง
อืม
เออแล้วพี่กด dislike แค่ครั้งเดียว
อ่า
เห็นปะ
เออได้เยอะกว่าด้วย
ได้เยอะกว่าเห็นไหมพี่กดไลค์ต้องสองครั้งเนี่ย
อืม
เออ dislike พี่กดครั้งเดียวเองว่า โอเคก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ประมาณนี้กับตัวอย่างของ
อืม
Superman แล้วก็ Snow White
ใช่
ความ hype แม่งต่างกัน
<chuckles>
ความจริงพี่ hype Snow White มากกว่าอีกนะ
อ่ะ
รู้สึกว่าแบบพอพอเห็นตัวอย่างแล้ว <laughs> กูต้องรีบมาทำคลิปแล้วไม่ไหวกูต้องรีบทำคลิปให้ไวนะเราจะบอกหน่อยว่าตอนนี้เรามี
เออ
แผนที่จะไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะวางวันไปแล้ว
วางวันไว้แล้วน่าจะเป็นวันจันทร์ ช่วงหัวค่ำ
อืม
อ่าเรามาดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนั้นอ่ายังไงก็แล้วเจอกันนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยอ่ะคุณต้น
แล้วก็ตอนนี้ช่องระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ